สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มา ทักทายแล้วก็คุยกันเหมือนเดิมนะคะกับพี่นุ่น วันนี้คลิปนี้พี่นุ่นจะมาพูดต่อเกี่ยวกับคลิป คลิปที่แล้วค่ะพี่นุ่นพูดถึง เรามีหน้าที่ที่จะรับผิดชอบชีวิตของเรา ก็คือพี่นุ่นจะอธิบายให้ให้ชัดกว่านี้นะคะก็คือ ทุกคนนะคะมีหน้าที่รับผิดชอบชีวิตของตัวเองก็คืออ่า อ่าเขาเรียกอะไร เราอะค่ะจะมีคลื่น คลื่นความถี่ คือความคิดของเราอะค่ะที่เราคิดที่เราส่งออกไปมันจะเป็น ความถี่ในเลเวลไหนคือ ความถี่ในด้าน มีความสุขไหมมีความทุกข์ไหมแบบนี้ค่ะเพราะคนเรา จะอยู่ในความถี่ที่ที่เราคู่ควรนั่นเองค่ะคือ ชีวิตของเราจะเติมเต็มจะดีจะไม่ดีมันอยู่ที่ คลื่นความถี่ที่เราส่งออกไปนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือเรามีหน้าที่ที่จะ รับผิดชอบ คลื่นความถี่ของเรานั่นเองค่ะ อาอารมณ์มันก็คืออนาคตของเรานั่นเอง แสดงว่า อารมณ์มันมีผลกับชีวิตของเราคืออารมณ์ที่เรารู้สึก ไม่มีความสุข อารมณ์แบบทุกข์ทรมานตรงนี้จะเป็นความถี่ที่ต่ำมากๆเลยค่ะแล้วเราก็จะดึงดูด ความถี่ ชนิดเดียวกันนะคะ เข้ามาหาเราเพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ในอารมณ์ที่ไม่มีความสุขมีความทุกข์ ผิดหวังพวกนี้ค่ะ ชีวิตของเราก็จะเจอแต่สิ่งที่ แบบนี้ค่ะแบบเดียวกันกับที่เรารู้สึก คนที่ มีความคิดแบบเราเพื่อนของเราหรือว่าอาจจะมีปัญหาคล้ายๆกันกับเราแบบนี้ค่ะคือเราจะอยู่ใน ในคลื่นความถี่ชนิดเดียวกันเพราะกฎแรงดึงดูดเขาจะดึงดูด พลังงานที่เหมือนกันก็คือความถี่ที่เราส่งออกไปในข้างนอกคืออวกาศจักรวาลนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้น การที่เรามีชีวิตแบบไหนความเป็นอยู่แบบไหนแสดงว่า เราอะค่ะส่งคลื่นพลังงาน ตัวนั้นนะคะออกไปเราถึงมีชีวิตแบบนั้น หน้าที่ของเราคืออะไรก็คือเรามีหน้าที่ที่จะรักษาคลื่นความถี่ของเราไว้นั่นเอง คลื่นความถี่ที่จะดึงดูด สิ่งดีๆเข้ามาหาเราได้ก็คือ มันต้องอยู่ในคลื่นความถี่ที่ เป็นความรู้สึกสงบมีความสุข อารมณ์รักพวกนี้ค่ะ อารมณ์แบ่งปัน อารมณ์อ่า คือเวลาที่เราฟังเพลง หรือว่าเราไปเดินเที่ยวน้ำตก วิวทะเล หรือว่าสวนดอกไม้แบบนี้ค่ะ แล้วความรู้สึกตรงนั้นนะคะ มันจะเป็นความรู้สึกว่า เออ สวยนะ เราชอบ มัน มันสวยแบบนี้ค่ะ มันจะเป็นคลื่นความถี่ของความรู้สึก รักนั่นเอง นี่แหละค่ะ มันจะ เป็นพลังงานความถี่สูง ถ้าเรารักษาคลื่นความถี่ในรูปแบบนี้ได้ในชีวิตของเราก็คือในแต่ละวันที่เราทำงานหรือว่าเราใช้ชีวิตไปนู่นไปนี่ ถ้าเรารักษาคลื่นความถี่ที่มีลักษณะคือมีความสุขสงบ แบ่งปันช่วยเหลือเห็นอกเห็นใจคนอื่น ไม่คดโกง ไม่อิจฉาริษยา ตรงนี้ค่ะเราจะ ดึงดูด คลื่นความถี่ชนิดเดียวกันกับกับเรารู้สึกที่เราส่งออกไป เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะมันก็จะดึงดูดคนที่คิดคล้ายๆกับเรา เพื่อนแล้วก็อาจจะ เจอเหตุการณ์เจอ สิ่งดีๆเข้ามาช่วยเหลือเราเจอมิตรภาพที่ดีเจอกัลยาณมิตรที่ดี เจอคนอุปถัมภ์มีโชคมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาช่วยเหลือเวลาที่เรามีปัญหา เพราะว่าเราเป็น เราส่งคลื่นในลักษณะนี้ค่ะออกไป เราก็ดึงดูดคลื่นในนั้น ความสำเร็จนะคะมันก็คืออารมณ์ของเรานั่นเองอารมณ์ความรู้สึกที่เราส่งออกไปที่เรา มีความสุขไหมเราพอใจในตรงนี้ไหม เรา ทำอะไรแล้วเราแบบแบบว่า มันเป็นอะไรที่ถูกใจที่เติมเต็มเติมความรู้สึก ให้กับจิตใจของเราอะค่ะ มันคือสภาวะอารมณ์ที่งดงามเขาเรียก เราก็จะมีชีวิตที่งดงามเป็นเปี่ยมไปด้วยสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆขึ้นมานั่นเอง เพราะฉะนั้น พี่นุ่นอยากให้ทุกคนนะคะถ้าจะ อยากให้ชีวิตของเราเจอแต่คนดีๆ เจอเหตุการณ์ดีๆการงานดีๆการเงินดีๆสุขภาพความรักเรื่อง ครอบครัวเรื่องอ่าทุกอย่างนะคะเราต้องรักษาคลื่นความถี่ ในตัวเราก็คือความคิดความรู้สึกของเรานั่นเองความคิดเป็นสาเหตุ แล้วก็ อารมณ์มันจะเป็นผลลัพธ์ที่เรา ส่งออกไป เราอารมณ์ดีเราก็ได้สิ่งดีๆกลับมาแบบนี้ค่ะ คิดบวกกับความรู้สึกกับอารมณ์เนี่ยค่ะมันจะช่วยกันถ้าคิดอย่างเดียวมันไม่สำเร็จนะคะเพราะว่าคนเราก็ คิดกันอยู่แล้วว่าอยากร่ำรวยอยาก มีเงินในบัญชีอยากจะไปเที่ยวอยากแต่บางคนก็ได้แค่คิดเพราะอะไรเพราะความรู้สึกข้างในเขาได้แค่คิดเขาไม่เขาต่อต้านนะคะพูดง่ายๆคือเขาเขาไม่อนุญาตให้ตัวเขามีตรงนั้นได้ก็เป็นความรู้สึกแบบว่า มันเป็นไปไม่ได้ ฉันทำไม่ได้หรอก มันก็เลยไม่สำเร็จนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะพี่นุ่น อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ลองสำรวจความคิดของเราคลื่นพลังงานของเราที่เรา ส่งออกไปที่เราใช้ชีวิตในแต่ละวันนี้ค่ะ ให้เราอยู่ กับคลื่นความ สุขความสงบความรัก ความมีน้ำใจ คือการคิดดีทำดีนั่นเองค่ะ แล้วก็อย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นจน เอามาใส่ใจจนทำให้เราไม่สบายใจไม่มีความสุข ตรงนี้มันก็ตัดได้ก็ตัดนะคะ เพราะ มันเป็นพลังงานที่คลื่นพลังงานที่ต่ำอะค่ะมันมันไม่ได้ช่วยเราให้เติบโต เพราะฉะนั้น วันนี้พี่นนท์ก็เอามาฝากเล็กๆน้อยๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้ามีอะไรดีๆ พี่นนท์ก็จะเอามา แบ่งปันแล้วก็เอามา เล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังเหมือนเดิมค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้า